สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 28 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์อ๊อฟนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์อ๊อฟเนี่ยเราส่งเข้ามาแอดทางไลน์ทุกงวดเลยนะคะ พี่น้องแอดกะจอบเมืองมาโดยตลอดนะคะบัดนี้นะคะ3 งวดย้อนหลังขึ้นไปเนี่ยแนวทางของพระอาจารย์แล้วก็เขามาติดต่อกัน3 งวดแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ3 งวดเนี่ยที่ย้อนหลังกลับขึ้นไปเนี่ยนะคะ พี่น้องเพิ่นก็เข้ามา3 งวดติดต่อกันมื้อนี้แอดก็เลยอยากนำแนวทางของพระอาจารย์อ๊อฟมา นำเสนอ ให้เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาก็เลยนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ค่ะ ในคลิปนี้ของพระอาจารย์อ๊อฟนะคะก็จะมีทั้งรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ลาวพัฒนา มื้อแลงนี้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของพระอาจารย์อ๊อฟนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะอาจารย์ค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ อันขน่อยก็เห็นพระอาจารย์ส่งแนวทางเข้ามาให้ค่ะอันขน่อยหลายงวดแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์ก็เลย ว่าคือเขากับเขาดีอยู่ก็เลยมาติดตามถามข่าวให้ซะนี่ค่ะให้ FC เพิ่นค่ะพระอาจารย์คะ
เฮ็ดเล่นๆเบิ่งซื่อๆเด้
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดแล้วคำนวณได้แล้วก็เลยส่งไปให้
ค่ะ
ส่งไปให้ถ้ามันเข้าก็ดีถ้ามันบ่เข้าก็ บ่ดี
ค่ะ แต่ว่าที่
คำนวณเด้คำนวณเอา
จ้าพระอาจารย์
คำนวณเลขเด่น หลายๆหลายๆสูตรมาเบิ่งว่า มันเด่นหยังนั่นแหมแล้วก็มาประกบ
ค่ะ
แต่ว่างวดที่แล้วมันออกตัวกลับ มันออกตัวกลับแต่ว่างวดนี้ก็ที่ส่งไปให้ก็กลับไปแน่แล้วเนาะ
ค่ะพระอาจารย์ แต่ว่าที่พระอาจารย์ส่งมาให้ข้าน้อย
เนาะ
แม่นค่ะ พระอาจารย์คะแต่ว่าที่พระอาจารย์ส่งมาให้ข้าน้อยนี่ เข้ามาจักงวดก่อนคะ
เอ้า
มีงวดมื้อนึงหันแล้วก็งวดก่อนพุ่นนี้เนาะค่ะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ว่าแม่นมา2-3งวดนี่บ่ แม่นบ่
แม่นแม่นค่ะข้าน้อยก็เลยถามพระอาจารย์ว่า
มันมีอีกอันนั้นมันบ่ออกมันบ่ออกตามหลังก็มีอยู่
ค่ะ
ก็ลืมไปแล้วมันมีอยู่เด้
มีค่ะมี แต่ว่างวดมื้อนึงหันไอ้มันออกอัน76เนาะค่ะเนาะที่พระอาจารย์ส่งมาเนาะค่ะ
67บ่แม่นบ่
67หรือ76ค่ะพระอาจารย์ข้าน้อยก็ เบิ่งแล้วข้าน้อยก็ลืมไหมค่ะ
บ่ที่ส่งไปน่ะ76อยู่แต่ว่ามันออก67เด้ล่ะ
แม่นแม่นค่ะผลออก67แต่ว่าของพระอาจารย์ส่งมานี่มันเป็น76
คำนวณตามสูตร
อ๋อค่ะพระอาจารย์
ที่จริงแล้วมันมี10โตแต่ว่าเที่ยวนี้ก็เลยคัดออกให้มันเหลือหน่อย
ค่ะ
มันเหลือหน่อยนะ
ค่ะ
มันเหลือหน่อยที่ส่งไปในไลน์อันของคุณแอดมินนั่นล่ะ
จ้าพระอาจารย์ รู้สึกที่พระอาจารย์ส่งมานี่สิเป็นอย่างละ3แม่นบ่คะพระอาจารย์คะ
เที่ยวนี้นะ
ค่ะ
แมน
อ๋อค่ะค่ะ
เที่ยวนี้ยังละ3บนกับ3คู่เนาะ
ค่ะ
ล่างกับ3คู่เนาะ
ค่ะพระอาจารย์ เอามื้อนี้ข้าน้อยก็สิขออนุญาต
มันม่วนเด้ เฮ็ดเล่นๆยามว่าง
ค่ะ <laughs> พระอาจารย์ มื้อนี้ข้าน้อยก็สิขออนุญาตขอแนวทางมาฝาก FC ทั้งช่องนะคะพระอาจารย์คะ
ได้
ค่ะพระอาจารย์ เอาข้าน้อยก็พร้อมจดนะคะพระอาจารย์
จดเลย
ค่ะ
เอาบนก็เนาะ
ค่ะพระอาจารย์
27
27ค่ะ
37
37ค่ะ
57
57ค่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างเนาะ
ค่ะ
69
69ค่ะ
79
79ค่ะ
09
09ค่ะ มีตัวเน้นให้บ่คะพระอาจารย์คะ
ตัวเน้นบ่
ค่ะ
ข้างบน37
ค่ะพระอาจารย์
ข้างล่าง79
ค่ะพระอาจารย์
เลข3ตัวเฮ็ดไว้เอาอยู่บ่
เอาค่ะพระอาจารย์คะ
โอ้6ชุดพุ่นเด้
6ชุดก็เอาค่ะถ้าจะเพิ่นมักค่ะถ้าจะไปตรงกันกับที่เพิ่นมักนะพระอาจารย์ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
คือที่จริงมันเป็น2ชุดแหละแต่ว่าหักสลับมันเลยเป็น6
ค่ะ
737
737ค่ะ
377
377ค่ะ
773
773ค่ะ
373
373ค่ะ
733
733ค่ะ
337
337ค่ะ
แม่น
เขากับบรรยากาศสัญจรแล้วตอนนี้เลขหามเลขเบิ้ลนี่ค่ะพระอาจารย์
บ่รู้คำนวณออกมาได้จังซี่
เออค่ะพระอาจารย์
มาจากคำนวณเล่นเบิ่งซื่อๆเด้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่ามันเข้ามันถูกก็ดีเนาะ
คำนวณ ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะพระอาจารย์
ถ้าบ่เข้าก็ถือว่าสูตรมันผิดเท่านั้นล่ะเนาะ
ค่ะพระอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์ บ่ได้เดานะพระอาจารย์เฮ็ดไปตามสูตรของพระอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์รวบรวมสูตรเฮ็ดสูตรนั่งเฮ็ดสูตรจังซี่แหมแล้วบัดทีนี้มันเอาสูตรหลายๆสูตรมันรวมเบิ่งแล้วมันเลยตัวเด่นออกมาน่ะแหม
ค่ะพระอาจารย์
เป็นในลักษณะนี้นะ
ค่ะ แล้วพระอาจารย์สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่นี่คะพระอาจารย์คะ
บ่มีโค้งสุดท้ายนี่คือโค้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อ คือแต่ละงวดนี่สิมีแค่โค้งเดียวนี่เนาะค่ะพระอาจารย์
แม่น บ่ลำไรดอกบ่ลำไรถ้าพระอาจารย์คำนวณได้แล้วพระอาจารย์สิส่งให้ในไลน์เด้อ
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะพระอาจารย์
แต่ละงวดนะ
ค่ะ
ก็ส่งไปหั่นล่ะมีไลน์อันของแอดก็เลยส่งไป เพื่
ค่ะ
อแอดมีโชคมีลาภนำซื่อๆเด้ในความคิด
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์
บ่ ได้ว่าจะได้มีการสัมภาษณ์แบบนี้ดอกจริงๆแล้ว
เออ อันข้าน้อยก็อยากให้ FC ข้าน้อยมีโชคนำเนาะค่ะ
แบ่ง ปันซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้แบ่งปันถ้ามันถูกเนาะ
ค่ะ
เป็นการนำเสนอก็แล้วกันเนาะ นำเสนอ
ได้ค่ะพระอาจารย์
การนำเสนอ ในพระรูปนึงแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พระธรรมดารูปนึง เฮ็ดเด่นไปซั่นละ
ค่ะ จ้าพระอาจารย์
คำนวณเล่นมันม่วนเด้ นอกเหนือจากการปฏิบัติทางธรรมแล้วก็อันเฮ็ดว่างๆมันมีเวลาว่างอยู่
<laughs>
เวลาว่างก็มานั่งคิดก็ได้ใส่หัวสมองก็ได้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
มันท้าทายได้บางเทื่อ
ค่ะพระอาจารย์
เฮ็ดไปเฮ็ดลาวเบิ่งก็ยังเข้าเบิ่งขึ้นนี่
โอ้ลาวกับเขาติคะพระอาจารย์
เฮ็ดลาวเขา82เสยไหม
เอ้างวดนี้มีบ่คะมื้ออื่นนี่มีบ่คะลาวนี่คะ
โอ้เฮ็ดไปแล้วงี้อยู่นี่ลองเบิ่งก็ได้จดไว้ก็ได้
โอ้ยลองเบิ่ง ฝาก FC ขาหน่อยนำก่อนเพิ่นมักอยู่ค่ะ
เดี๋ยว อยู่ใส่ว่าเดี๋ยวเขียนไว้ใส่ระบบนี้เบิ่งก่อน
ค่ะ
มันเขียนไว้ในสมุด
ค่ะ
เฮ็ดเล่นเฮ็ดเล่นเพิ่นเป็นอีหลี
ค่ะ
เอา อัน2242มันเป็น4ชุด
2242บ่คะพระอาจารย์
แม่น
ค่ะ
อัน2542
2542ค่ะ
2292
2292ค่ะ
2592
2592ค่ะ
กะ3ตัวบนกะ242
242ค่ะ
542
542ค่ะ
292
292ค่ะ
592
592ค่ะ
กับ2ตัวบนกับ4292
4292ค่ะ
2ตัวล่างกับ2225
22กับ25ค่ะล่างค่ะ
แม่นบ่มีตัวว่าสิตัวเน้นตัวหยังเด้อ
อ๋อได้ค่ะอาจารย์
ซ้ำกัน <laughs> ซ้ำกันตัวแถมให้มื้อนี้ละกันเนาะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งค่ะพระอาจารย์
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะ
เพื่อมีบุญสัมพันธ์
ค่ะพระอาจารย์
บ่แน่เด้เนาะ
บ่แน่แล้วค่ะพระอาจารย์
มันเกิดขึ้นได้เด้
ค่ะ อันลาวนี่พระอาจารย์เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วนะคะพระอาจารย์คะ
อันลาวนี่บ่
ค่ะ
ลาวนี่เฮ็ดงวดนี้งวดที่สอง
โอ้ลองเบิ่งลองเบิ่งให้ที่มันเข้าเนาะ
ลองเบิ่ง
ค่ะพระอาจารย์
สูตรเด่นสูตรเด่นคือกันล่ะสูตรเด่นแต่ว่าเทียบ
ค่ะ
ชนไหมแต่ว่าเทียบชน
ค่ะ
คนอื่นเทียบชนก็เอิ้นเทียบชนนะเพิ่นหั่นล่ะ
เอ้ยค่ะพระอาจารย์
มันก็เลยได้ตัวเด่นออกมาคือกันล่ะอันนี้คือกันอันรัฐบาลคือกัน
เออค่ะ
เออ ก็ดีกว่าซื้อเดาดีกว่าเดาเด้เนาะบางเทื่อสูตรมันเข้ากับพอได้หาได้หยิบอยู่เด้เนาะแม่นบ่
จ้ะจ้ะ แม่น แม่นค่ะพระอาจารย์ ค่ะ อ้าววันนี้ท้ายคลิปเราได้ค่ะพระอาจารย์มีอะไรสิฝากบ่คะพระอาจารย์คะ
ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวย มันๆทุกท่านทุกคน เจริญพร
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางจากพระอาจารย์อ๊อฟนะคะพระอาจารย์อ๊อฟอันเล่ามาวางแนวทางมื้อนี้นะคะมีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวมื้อแลงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชุดบนนะคะถ้าพระอาจารย์เล่าบ่มี3ตัวนี่ก็สิเป็นอันมี2ตัวนี่3คู่แล้วก็ล่าง3คู่คือกันนะคะพี่น้องคะมีบนล่างอย่างละ3คู่บัดนี้พระอาจารย์เราก็เลยจับ3ตัวให้พร้อมนะคะก็เลยสิเบิ่งหลายแน่จังหน่อยนะคะพี่น้องคะก็สิเป็น737 377 773ค่ะ373 733 337นะคะพี่น้องคะบัดนี้2ตัวบนค่ะมี27 37 57นะคะ พระอาจารย์เราเน้นวงกลมอยู่ที่37เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ37นะคะบัดนี้ชุดล่างค่ะมี69 79 09นะคะพี่น้องคะล่างเนี่ยพระอาจารย์เล่าวงกลมอยู่ที่79ค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมีลาวนะคะลาวพัฒนาตอนเย็นนะคะพี่น้องคะก็สิมีทั้ง4ตัว3ตัวแล้วก็2ตัวแล้วก็มีล่าง2คู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่งลาวเนี่ยพระอาจารย์เราเฮ็ดงวดที่แล้วเนี่ยเป็นงวดแรกก็เข้ามาเป็น82นะคะงวดนี้เป็นงวดที่2ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับ ลาวพัฒนานะคะแต่ว่ารัฐบาลไทยนี่พระอาจารย์เราก็ส่งเข้ามาให้แอดหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจังทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักนะคะพี่น้องมีเขามีหลุดแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เขาแล้วก็งวดก้อนนี่เขานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขา ที่เราส่งมาให้แอดเนี่ย เข้าสองงวดสามงวดแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ที่เข้าติดต่อกันนะคะ แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็เข้าแน่หลุดแน่สลับกันมาจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆ ตอนนี้คือเข้ามา 3 งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลยตัดสินใจมื้อนี้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนพร้อมนะคะ พี่น้องคะ เอาจั่งใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากพระอาจารย์อ๊อฟค่ะ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของพระอาจารย์อ๊อฟนะคะ อย่าลืมค่ะ นำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องคะ ผู้ละใบสองใบ หาเทื่อมีโชคไปนำกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาคลิปนี้ค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์อ๊อฟนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่ไว้ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ